สวัสดีเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็ อยู่บ้านเนาะ เมื่อคืนเราก็มานอนบ้าน แล้วก็มาดูไก่นี่ครับ ไก่3ตัวนี้ที่พี่ชัดชัย จองไว้เนาะนี่เป็นตัวผู้ทั้ง3นะครับ สวยมากเลยนี่ สวยมากเลยครับนี่ ดูเกล็ดแข้งเกล็ดขาครับเนี่ย เป็นตัวผู้ทั้ง3นะครับ เริ่มออกซอยหลังแล้ว นี่ก็จะออก ก็มีเขียวล้วน แล้วก็ออกสร้อย สาสา แล้วก็ออกสร้อย ออกแดงๆดูๆเนาะ ก็มี นี่3ตัวนี้ ก็สี ไม่เหมือนกันสักตัวครับ ตัวนี้ก็จะออกเขียวเขียวทั้งตัวครับนี่ ตัวนี้ ตัวกลางออกเขียวทั้งตัว ตัวนี้ก็จะออก สร้อยออกแดงๆหน่อย ตัวนู้นก็จะออกสร้อยออกเหลืองๆสาๆครับ ตัวนี้ สวยครับ สวย เป็นลูกของเจ้าชาโดครับทั้ง3ตัว ลูกของเจ้าชาโด แม่เขาก็จะ นี่แม่เขาก็จะเป็นตัวนี้ครับ แม่เขาเป็นไก่แข้งหน้า ไก่แข้งหน้า แข้งหน้าจัดครับ แม่เขา ก็จะมี ไก่ตัวเมียมีเดือยเนาะ เดือยตุ่มๆ อยู่นี่ก็ไก่ตัวเมียมีเดือยตุ่มๆหลายตัวครับ แม่พันธุ์เรา นี่ก็จะเป็นตัวผู้3ตัว นี่ก็เป็นลูกไก่ เดือนเศษๆ อากาศหนาวไก่ก็จะ วันนี้อากาศหนาวครับ ไก่ ออกจะหดๆหน่อย แม่เป็นแม่ที่ ฝากเลี้ยงเนาะ 6ลูก 1 2 3 4 5 6 เป็นลูกของ เจ้าชาเขียวเนาะ ฝากให้แม่เยียเลี้ยงเนาะ อากาศเย็นครับ ลูกไก่ก็จะ หดๆหน่อย ช่วงสายๆก็น่าจะ นี่ชาเขียวจูเนียร์ เจ้าชาเขียวจูเนียร์ <laughs> เหลือตัวเดียวครับ สวย หล่อเล่าเอาการ เมื่อคืนก็กลับมานอนบ้านเนาะ นอนอยู่ ศูนย์พักพิง 20 คืน แต่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ครับ ก็เมื่อคืนก็ เสียงก็สนั่นหวั่นไหว ช่วง 5 ทุ่ม สนั่นหวั่นไหวเลยครับ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย ดูก่อน หนุ่มน้อยก็ เราจับ ค้างสุ่มก่อนที่เราจะ ออกจากบ้านเนาะ ก่อนที่จะมีปะทะ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งไก่ตำหนิเนาะ ปีก รู้สึกว่าปีกไม่ค่อยดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เช็คเอง หนุ่มน้อยอย่างหล่อครับตัวนี้หล่อมากเลย ไก่ 7 เดือน ไก่ 7 เดือนเนาะ ชาโด โอ้วันนี้ทำไมคุยเขี่ย ไม่ได้เข้าไปเอา เศษขยะออกเลยครับ เศษขนเศษปีกเนาะที่เขาหลุดเนาะ เราไม่ได้เข้าไปเอาออกเลยเราไม่ได้ อยู่บ้านตั้งกี่วัน เข้ามานอนบ้าน คืนแรกครับ นี่มีลูกไก่โอ้แม่นี้ ได้12 ตัวเลยครับนี่ ลูกไก่12 ตัวเลย ดก เจ้ากระดูกดำ เจ้ากระดูกดำก็มีเนี่ยตัวนั้นเริ่มโตแล้วเริ่มคล้ายพี่เขาแล้วครับ นี่ชุดพี่ ชุดน้องเริ่มโตแล้วครับ ฟักหรือยัง น่าจะอีกประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ก็จะฟัก ก็มีอยู่ทางนู้นสองตัว อยู่ในร่มมะนาว ต้นมะนาว แม่เข็มทองครับ แม่เข็มทองเดือยยาวแล้วเนี่ย ไก่ตัวเมียมีเดือยครับ แม่เข็มทองก็มีเดือย ตัวนี้เป็นไก่น้องในหมู่บ้าน เอามาฝากครับ เป็นไก่หนุ่ม ยังไม่มีเวลาเช็คดูเลย ว่าจะเช็คดูครับ รอให้สถานการณ์สงบก่อน เอามาฝากเนาะ ไซง่อน ไซง่อน โครงสร้างใหญ่ครับ ก็เงียบครับ เช้านี้รู้สึกว่าเงียบ แต่ก็ได้ยินเสียงไกลๆ อยู่บ้าง สองสามครั้งแล้ว สังกะสีก็สะเทือนอยู่ เมื่อไรจะได้กลับมาอยู่บ้านแบบถาวรเหมือนเดิมก็ไม่รู้ครับ น่าจะใกล้แล้วแหละ <laughs> น่าจะใกล้ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วแหละ เมื่อคืนก็มานอนคืนแรกนะ นอนคืนแรก เดี๋ยวก็สักหน่อยก็จะกลับออกไปข้างนอกครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ